ครับสวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำฟิล์มติด หน้าจอนะครับของ Samsung Galaxy Note 20 นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาราคาถูกเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 26 บาทนะครับ ก็เป็นฟิล์มของ น่าจะจีนนะฮะ <laughs> นะครับ เป็นฟิล์ม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะครับ ก็แนะนำฟิล์มไปหลายๆรุ่นแล้วนะครับ ก็ผมว่าทนนะ ใช้ไป ปีกว่านะครับ ฟิล์มตกบ่อยมากนะครับ save มากเลยนะครับ save ในส่วนของ หน้าจอผมมากเลยนะครับ ฟิล์มที่แนะนำไปนะครับ ราคาไม่ถึง100นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็มีการรีวิวกันเยอะนะฮะ ในส่วนของ คอมเมนต์นะครับ ให้ดาวมา 5 ดาวเลย <laughs> ในส่วนนี้นะครับ ถูกมากครับ 26 บาทนะครับกับสายที่เคยแนะนำไปนี่ก็เป็นสายของ ตัว Lightning นะครับ เป็นของiPhone นะครับ ผมเอามาใช้ชาร์จในส่วนของ iPad 4 นะฮะ Gen 4 นะครับ ตัวนี้นะฮะ ดีมากเลยนะครับ เส้นละ 12 บาทนะครับ ลองใช้แล้วนะครับ ก็ซื้อมาหลายเส้นนะ มันหายหมดแล้ว เพราะว่าลูกเอาไปชาร์จบ้างทำหลุดบ้างครับ ก็ผมซื้อมา 3 อันเลยนะครับ ก็กะว่า ถ้าแตก 3-4 เดือนหรือว่า 6 เดือนปีหนึ่งนี่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรครับ ครับในส่วนของข้างในนะครับ ก็มีตัวเช็ดเปียกเช็ดแห้งนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มนะครับ 9H ก็คือหนา 9H เลยนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยว เปิดให้ดูนะฮะ นี่ หนานะครับ มองจากกล้องอาจจะไม่เห็นหนามากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวทำการติดให้ดูนะครับ ครับก็ทำการติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนติดนะครับ ก็ติดไม่ยากนะครับ เช็ดฝุ่นออกให้แห้งจริงนะให้หายจริงแล้วก็แปะลงไปเลย นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเหลือแต่แผ่น ฟิล์มบางๆ <laughs> นะครับ ให้ ก็โอเคนะ ดูความหนานะครับ ถูกใจมากนะครับ ผมว่าใช้ได้อีกปีฮะแม้ก็ครึ่งปีนะครับ26 บาท คุ้มจริงๆนะฮะ ก็ลองดูครับเผื่อจะ ซื้อติดนะฮะในส่วนนี้นะครับ ลองดูนะครับครับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของฟิล์ม นะครับ ติด โน้ต20นะครับ ลองดูครับ26 บาทคุ้มจริงๆ นะครับ สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า